น้ำคือชีวิตเป็นปัจจัยสำคัญในการอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย การเปลี่ยนแปลงของโลกในรอบไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อทั้งน้ำและอากาศทำให้เกิดน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำแข็งละลายอย่างขนาดใหญ่ ประเทศไทยเองก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ภัยแล้งในปีพ.ศ. 2563 ที่คาดกันว่าจะรุนแรงที่สุดในรอบ 40 ปี ฟังแล้วอาจน่าตกใจแต่เมื่อย้อนกลับไปดูในอดีต ประเทศไทยก็เคยเผชิญกับภัยแล้งรุนแรงมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญคือในช่วงต้นรัชกาลที่ 6 ที่ไทยเกิดภัยแล้งติดต่อกันยาวนานถึง 3 ปี ผู้คนอดอยากถึงขั้นต้องขุดหัวเผือกหัวมันมาประทังชีวิต ประเทศของเราเป็นแผ่นดินอุดมสมบูรณ์มีฝนตกเฉลี่ยปีละ 800,000 ล้านลูกบาศก์เมตรให้นำไปใช้ในการเพาะปลูก แต่น่าเสียดายที่เรานำมาเก็บไว้ใช้น้อยมากส่วนมากปล่อยทิ้งลงทะเลไปหมด เพราะในช่วงหลังๆมานี้เกิดภาวะฝนแล้งบ่อยขึ้นเราก็เดือดร้อนกันไปหมดทุกคนโดยเฉพาะเกษตรกร ปีไหนเกิดภัยแล้งปีนั้นความเสียหายทางเศรษฐกิจจะสูงนับเป็นหมื่นล้านบาท ประเทศของเราสู้ชนะอุปสรรคต่างๆมาอย่างยาวนานและครั้งนี้เราก็จะชนะได้อีก เราต้องรับมือและแก้ไขอย่างมีสติ ใช้ความรู้ความขยันอดทนและร่วมมือกันให้ดีที่สุด ทุกวิกฤตผ่านมาได้เพราะคนไทยไม่ท้อไม่ถอยครับ